การซื้อฟิกเกอร์หมดหมื่นบาทใน 1 วันได้คนคนนั้นต้องไม่มีสติขนาดไหนวะ วงจรชีวิตของฉันก็คือทำงานทำงานเสร็จซื้อฟิกเกอร์ซื้อฟิกเกอร์เสร็จกลับมาทำงาน อันนี้เขาเรียกกันว่าวงจรอุบาทว์ค่ะ ซื้อมาเยอะขนาดนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังคร่าวๆนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้าง เริ่มกันที่แก๊งสามหน่อจากยายบะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหาอิโนสุเกะไม่เจอ ก็เลยได้เป็นน้องเน น้องทัน แล้วก็น้องเซนมานะคะ แล้วก็มีโอบาไนข้าวปั้นอันนี้ด้วย ตอนนี้ฉันกำลังตามเก็บแก๊งข้าวปั้นอยู่ ส่วนอันนี้จะเป็นงาน Q Posket ฉันได้มา 4 กล่อง ก็คือมี My Hero 3 กล่องเนาะ แล้วก็มีน้องเล่ม 1 กล่อง คือราคามันดีมากเลยก็เลยเหมาหมดเลยค่ะ เออลืมมีน้องทันกับน้องเนงานนี้ด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่องานว่าอะไร แต่ว่ามันสวยมากเลยนะทุกคน ตอนฉันไปเห็นที่ตั้งโชว์อะน้องๆ สามารถจับมือกันได้ด้วย เออ น่ารักดี ส่วนอันนี้จะเป็นมือสองเลมกับแรมที่วางโชว์อยู่ในร้าน คือมันมีตำหนิแหละ แต่ว่ามันน่ารักมากแล้วก็ราคาดีมากด้วย ต่อมาก็เป็นมือหนึ่งน้องเล่มค่ะ คือมันตกกล่องละ100 200อะไรประมาณนี้เองมั้ง ฉันก็เลยหยิบค่ะ กูหยิบหยิบหมดทั้งร้าน นี่แล้วก็มี 2 ตัวนี้ด้ว